อนุญาตแจ้งข่าวดีข่าวดีนี้ยังไม่ได้บอกใครเลย ด้วยยุคที่เป็นโควิดเนาะเราก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วยนิดหน่อยไม่ได้เยอะอะไรแต่ครูอะค่ะ มีความคิดแต่ยังไม่ได้พูดสักทีแต่วันนี้คิดว่ามันเป็นวันที่ดีนะคะเพราะพี่อูเกิดวันอาทิตย์เนาะครบหนึ่งอาทิตย์แล้วที่พี่อูเก็บหินนะคะวันนี้ค่ะครูจะแจ้งพวกเราทุกคนในที่นี้ใครนะคะครูจะสร้างกลุ่มไลน์ฟังนะคะทุกคน ครูจะสร้างกลุ่มไลน์หนึ่งกลุ่มถ้าใครอยู่ในนี้แชร์ไปในกลุ่มไลน์ตัวเองหรือแชร์ออกไปนะคะหน้าเฟซหน้าเฟซตัวเองครูจะบอกว่า ใครที่มีอายุฟังนะคะใครที่ขายออนไลน์แบรนด์นพเก้าอยู่ตอนนี้ แล้วมีอายุฟังนะคะ แล้วมีอายุตั้งแต่ห้าสิบห้าปีขึ้นไปฟังนะคะฟังปากชนิตานะคะอายุคุณต้องครบห้าสิบห้าปี เป็นต้นไปนะคะให้คุณ เข้าไลน์กลุ่มของครูที่ครูจะเขียนว่า นพเก้าวัยเกษียณ นะคะครูจะเขียนกลุ่มไลน์ว่านพเก้าวัยเกษียณนะคะ ให้คุณนะคะไปเข้ากลุ่มนี้เราจะมีการเทรนให้กับกลุ่มกลุ่มนี้เพื่อให้คนกลุ่มนี้ค่ะออกมา อ่าเหมือนสร้างให้คนที่กำลังเกษียณหรือคนที่เกษียณแล้วคนที่ไม่มีงานทำคนที่เป็นแม่บ้านจริงๆอายุเยอะแล้วอะค่ะตั้งแต่ห้าสิบห้าปีขึ้นไปอะค่ะได้เข้ามาเรียนรู้วิธีการขายออนไลน์แบบช้าๆง่ายๆสบายๆแล้วก็ ใครที่เข้ามานะคะฟังดีๆนะคะใครที่เข้ามาในกลุ่มกลุ่มนี้ คุณอายุตั้งแต่ห้าสิบห้าปีขึ้นไปนะคะแล้วคุณเคยไลฟ์ไลฟ์ขายนพเก้าอะค่ะ
อุ้ยก็เกือบทุกคนละมั้งแล้วอืมอืมอืม
ห้าสิบห้าปีนะ เอาตั้งแต่ห้าสิบห้าปีขึ้นไปนะคะใครที่ต่ำกว่าห้าสิบห้าปีไม่ต้องเข้านะคะเอาตั้งแต่ห้าสิบห้าปีขึ้นไป ใครที่เคยไลฟ์ นะคะพอเข้ากลุ่มแล้วให้แจ้งชื่อว่าเออตัวเองเคยไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ครูจะส่งชาไปให้ทุกคนที่อายุตั้งแต่ห้าสิบห้าปีขึ้นไปคนละห้ากล่องชาชง กระตุกกระตุก รวยนะคะชาชงสามชาแคปสองฟรีนะคะอันนี้ฟรีให้ฟรี สำหรับคนที่อายุตั้งแต่ห้าสิบห้าปีขึ้นไปแล้วเคยไลฟ์จำจำนะคะต้องเคยไลฟ์ด้วยเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี บอสพี่อูพี่วิไลบอก
ต้องเป็นต้องเป็นสมาชิกนพเก้าไหม
ต้องเป็นสมาชิกนพเก้าค่ะหนึ่งเงื่อนไขต้องเป็นสมาชิกนพเก้าสองคุณสามารถเข้ากลุ่มได้ถึงคุณจะไม่เคยไลฟ์ก็ตามคุณเข้ากลุ่มได้แต่คนที่จะได้ชาฟรีห้ากล่องนะคะชงสามแคปสองเฉพาะคนที่อายุห้าสิบห้าปีขึ้นไปแล้วเคยไลฟ์เท่านั้น เคยไลฟ์เท่านั้นนะคะเพราะครูถือว่าคุณสร้างตัวตนจากการไลฟ์เป็นการออกมา present ตัวเองเพื่อคือการโพสต์ใครก็โพสต์ได้แต่การออกมาไลฟ์หรือสร้างตัวตน
ใช่
จากคนอายุห้าสิบห้าปีขึ้นไปไม่ใช่เรื่องง่ายครูคิดว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถ้าเขาทำได้คือเขาผ่านบท
ถูกต้อง
บทนี้เข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นนะคะนี่ถือว่าเป็นข่าวดีสุดๆให้คุณไปแจ้งลูกทีมคุณเลยนะเออให้คุณไปแจ้งทีมงานแจ้งลูกทีมของคุณนะที่มีอายุตั้งแต่ห้าสิบห้าปีขึ้นไปนะคะ